มาดูอีกเรื่องนะฮะท่านผู้ชมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครเนี่ยเขาเข้าร่วมเครือข่ายมหาวิทยาลัยนานาชาติด้านนวัตกรรมผลักดันการศึกษาและสร้างโอกาสระดับโลกแก่นักศึกษาไทยนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครเนี่ยประกาศความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับ Arizona State University เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของรัฐในสหรัฐอเมริกานะครับท่านผู้ชมซึ่งได้รับการจัดอันดับให้เป็นมหาวิทยาลัยที่มีนวัตกรรมสูงสุดในอเมริกา สิบเอ็ด ปีติดต่อกันเลยนะครับ
ค่ะ
และความร่วมมือนี้จะทำให้ MUT เนี่ยก้าวสู่การเป็นสถาบัน Powered by เอ เอส ยู นะครับและเข้าร่วมการเป็นสมาชิกเครือข่าย เอ เอส ยู Sintana Alliance เครือข่ายมหาวิทยาลัยระดับโลกที่ร่วมมือกันขยายการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพระดับนานาชาติซึ่งก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของกระทรวงอวรองรับการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลและการแข่งขันทางเศรษฐกิจด้วยครับ
อย่างนี้ครับ มหานครเนี่ยกับทาง เอ เอส ยู เนี่ยเราไม่เคยที่จะไปบอกว่าคุณเป็นวิศวกรได้หรือไม่ได้ เราไม่เคยบอกว่าคุณจะเป็นสัตวแพทย์ได้หรือไม่ได้ ไม่ว่าคุณเรียนจบอะไรมาผิดพลาดมาในอดีตขนาดไหนหน้าที่ของเราเนี่ยคือการที่เอาศักยภาพของคุณออกมาให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เคยปิดกั้นหน้าที่ของเราย้ำครับ คือการพัฒนาคุณให้ไปเต็มที่ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าความร่วมมือของเราทาง เอ เอส ยู ตรงนี้มันเป็นการตอกย้ำว่า skill set ที่คุณจะได้มา มันเป็นสิ่งที่อนาคตต้องการ เพิ่มโอกาสในการพัฒนาตัวคุณเนี่ยให้อยู่ในระดับ Advanced มากขึ้นนะครับตรงด้านนี้
เนี่ยฮะความร่วมมือนี้ก็เรียกว่าเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาไทยนะเข้าถึงความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ในระดับสากลจะได้เสริมทักษะกันต่อไปนะครับ
ค่ะ